สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆผู้ที่รักบอนสีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีต้นนี้นะคะ บอนสีต้นนี้นะคะมีชื่อว่าบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งจะอยู่ในตับจังหวัดอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ และจะอยู่ในตับจังหวัดของภาคอีสานนะคะสำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ ซึ่งเป็นบอนสีที่ มีราคานะคะ เมื่อหลายเดือนก่อนที่แล้วนะคะ จะมีราคาค่อนข้างสูงนะคะสำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็เป็นบอนไทยโบราณนะคะ หายากนะคะ จึงมีราคาค่อนข้างแพงนะคะเพื่อนๆนะคะ เขาจะมีใบที่สวยงามมากเลยนะคะ นะคะ นี่นะคะใบของเขานะคะ จะมีลักษณะใบนะคะ เป็นทรงรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ จะมีปลายใบที่แหลมนะคะ แล้วก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ หูของใบนะคะ จะฉีกออกกว้างเลยนะคะ ฉีกออกกว้างนะคะ นะคะ แล้วก็รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะหยักจนถึงสะดือนะคะ เห็นไหมคะ สะดือก็เป็นสีชมพูนะคะ เมื่อมีการกัดสีของใบแล้วนะคะ จะมีสีชมพูนะคะ มาแทนสีเขียวนะคะ จัดว่าเป็นบอน กัดสีแล้วก็เป็นบอนป้ายนะคะ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะมี การกัดสีของเม็ดสีสีขาวนะคะ นะคะ ประปรายนะคะ ประปรายไป ตรงช่วงบนของใบนะคะ เพื่อนๆนะคะ และบางพื้นใบบางพื้นใบก็จะมีสีเขียวนะคะ หลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็จะมีหูนะคะ ที่ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ เห็นไหมคะ หูของใบเขานะคะ ขอบใบของเขานะคะ ก็จะ มีสีเขียวนะคะ สีเขียวเพียงเล็กน้อยนะคะ ขอบใบก็จะ มีลักษณะหยักพริ้วนะคะ เพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวมามาดูใบนี้กันนะคะ ใบนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ก็คือจะมี เอ่อ จะมีลักษณะแบบ นะคะ สมบูรณ์แบบว่า ซ้ายขวาของหูนะคะ จะ balance กันมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีหูนะคะ ที่เป็นแนวเดียวกันนะคะ จะไม่สูงไม่ต่ำเหลื่อมกันมากนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แต่ยังไม่มีการกัดสีของเม็ดสีขาวนะคะสำหรับใบนี้นะคะ สำหรับใบใหม่ที่แทงออกมาใหม่นะคะที่กำลังจะคลี่ออกมานะคะเห็นไหมคะ ใบใหม่ของเขานะคะ จะมีการป้ายนะคะสีชมพูมาเลยนะคะ แล้วก็กัดเม็ดสีขาวออกมาเลยนะคะสำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ ใบใหม่จะสวยมากเลยนะคะสำหรับบอนสี นะคะสีบุรีรัมย์นะคะ สวยมากเลยค่ะ อ่าใบเก่านะคะ ใบเก่าก็จะมีแค่พื้นใบเป็นสีชมพูนะคะ นะคะจะไม่มีเม็ดสีขาวนะคะ อ่าเดี๋ยวเขาก็ทิ้งใบไปแล้วนะคะ นะคะเขาทิ้งใบไปแล้วก็ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ใบใหม่ที่ขึ้นมานะคะจะสวยนะคะเห็นไหมคะสวยมากเลยนะคะสำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ มาดูลักษณะสีของลำต้นนะคะก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูออกแดงนะคะ นะคะ สำหรับฟอร์มกอนี้นะคะความสูงก็ประมาณนะคะ อ่าประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตรได้นะคะ สำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์ฟอร์มกอนี้นะคะ ซึ่งนะคะเป็นบอนไทยโบราณค่อนข้างหายากนะคะ อยู่ในตับของจังหวัดนะคะภาคอีสานนะคะ เป็นบอนไทยที่น่าสะสมน่าเก็บนะคะบอนเก่านะคะเพื่อนๆนะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็หาซื้อหาเก็บนะคะซึ่งตอนนี้ราคาก็ค่อนข้าง ลดลงมามากพอสมควรนะคะเพื่อนๆนะคะพอที่เราจะจับต้องได้แล้วนะคะสำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ ซึ่ง เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะจะมีราคาค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ หลักหมื่นถึงหลักแสนเลยนะคะสำหรับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะสำหรับฟอร์มกอตั้งแม่ไซส์ใหญ่ๆเลยนะคะ จะมีราคาถึง หลักแสนเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆนะคะมารู้จักบอนสีนะคะ ที่อยู่ในตับจังหวัดนะคะภาคอีสานนะคะที่ชื่อว่าบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะคงจะให้ ความรู้นะคะแล้วก็ข้อสังเกตนะคะเกี่ยวกับบอนสีศรีบุรีรัมย์นะคะเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ก่อนจากลากันไปก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามช่องป้าแต้ story ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้ป้าแต้ได้ทำคลิปนะคะใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับบอนสีมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ